สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็ มาเจอกับปูเป้แม่บ้าน UK นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้ปูได้ปลาดุกมาค่ะ ก็จะมาทำเมนู แกงปลาดุกนะคะ แกงเผ็ดปลาดุกใส่หน่อไม้ดองค่ะ ก็นี่เลยค่ะ แล้วก็เตรียม วัสดุอุปเครื่องปรุงนะคะ เราเตรียมเครื่องปรุง ก็ประมาณนี้ค่ะเบื้องต้นส่วนตัวปรุงรสก็จะเหมือนแกงเผ็ดทั่วไปเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็หม้อนะคะ เดี๋ยวปูจะใส่กะทิค่ะ กะทิเป็นกะทิกระป๋องนะคะ ก็เลย ช่วงนี้มันหน้าหนาวมาเลยจะเป็นก้อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีกะทิที่เป็นคั้นสดๆก็จะดีนะคะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ให้กะทิเขาเดือดนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดให้เขาแตกมันสักนิดค่ะ พอกะทิเดือดเดี๋ยวปูใส่พริกแกงนะคะ แกงลงผัดค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เพิ่มได้นะคะ ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ ปลานะคะ ลงคั่ว ปลาดุกนี้เนื้อเขาจะแน่นนะคะเพื่อนๆ เขาจะ ไม่ค่อยเปื่อยไม่ค่อยเละนะคะ ก็สามารถใส่ลงได้เลย พอเนื้อปลาเริ่มเหมือนกับเขาสมานนะคะ ก็คือเริ่มหดตัวหน่อยนึง แล้วก็ด้านนอกอ่าดูแล้วอ่าค่อนไปทางสุกเราก็จะเพิ่มหางกะทิหรือว่าน้ำก็ได้นะคะ นี่ปูเพิ่มน้ำจากหม้อจาก กะทิกระป๋องนะคะ ล้างกะทิกระป๋องมาใส่เอา ค่ะ ก็มากน้อยก็ให้สมดุลกับ แกงเรานะคะปูใส่เพิ่มอีกกระป๋องนึงค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะปล่อยให้เดือดนะคะเพื่อนๆ พอน้ำแกงเดือดนะคะ เรามาปรุงรสค่ะ นี่ใส่เกลือนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือ ไป ก็อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เล็กน้อย อันนี้ใส่ กะพอประมาณก่อนนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสเราสามารถปรุงรสได้อีกทีค่ะ แล้วก็กะปินะคะ แกงปูจะใส่กะปินะ เพื่อนๆอาจไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ รสดีค่ะ ประมาณช้อนหนึ่ง น้ำตาลอีกช้อนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปูชิมรสค่ะ โอเคได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบรสที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ นี้เราก็มาใส่นี่นะคะ หน่อไม้ดองเลยค่ะเพื่อนๆ มากน้อยก็ตามเพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้ใส่เยอะเลย ปลาดุกสองตัว อันนี้เป็นเมนูที่ชอบชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะแกงไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดท้ายจบจ็อบเราวันนี้ด้วยต้นหอมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แกงเผ็ดปลาดุกหน่อไม้ดองนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆค่ะสำหรับ ครัวปูเป้วันนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ แกงเผ็ดปลาดุกใส่หน่อไม้ดองของเราวันนี้นะคะ ก็เมนูง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปูเป้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ